อาราบิกา ตุงตุง อาราบิกา ตุงตุง อ่า วันนี้เรามาทำภารกิจ เข้าครัวกัน โดย วันนี้เราจะทำ ตำแจ่วนะตำตำแจ่วตำน้ำพริก แต่ว่า เป็นแบบ น้ำพริกธรรมดาก็เขาก็เรียกตำแจ่ว เออเราก็ จะไปเตรียมอุปกรณ์กันว่าตำแจ่วแบบบ้านๆเราเนี่ยเขาจะอร่อยแค่ไหน เออไปดูวิธีการทำตำแจ่ว เดี๋ยวไปเตรียมอุปกรณ์กันก่อนนะ นี่อุปกรณ์อันแรกของเราก็คือหอม หอมแดง นี่เราไปซื้อหอมแดงมาจาก ที่ตลาดเมื่อกี้ ก็ หัวใหญ่อยู่นะ อันนี้เป็นหอมแดง หอมแดงของอำเภอยางชุม อำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษที่เขาขึ้นชื่อนะ เขาก็มีคนไปรับมาขาย อืมหอมแดงยางชุมน้อย หอมแดงขึ้นชื่อระดับ ประเทศเลยนะ ไม่ใช่แค่ระดับจังหวัดเป็นโอท็อปของเขาเลย ส่งขายไปหลายแห่ง อันนี้คือหอมแดงที่เราไปหาซื้อมา ตัวนี้ กิโลละสามสิบห้าบาท สามกิโลร้อย แต่เราซื้อมา พวงนี้ มันได้ เดี๋ยวนะ นี่พวงนี้เราซื้อมา นี่พวงนี้เนี่ย หัวใหญ่อยู่ พวงนี้เราซื้อมา เออพอดีมันชั่งได้กิโลครึ่งอ่ะ มันเป็นกิโลครึ่ง เขาก็เลยคิดเราห้าสิบบาท เราก็เลยเออเอามาห้าสิบบาท ก็ เดี๋ยวมาไว้ทำกับข้าว ก็จะใช้ได้นานอยู่ ส่วนใหญ่ก็จะ ฝ่อน่ะ มันเหี่ยวทิ้งอ่ะ มันเน่า เพราะว่ามันเก็บไม่ได้นานหรอกหอมแดง ก็เก็บได้ระยะหนึ่ง เราก็เอาไปแขวนผึ่งๆลมไว้ ก็ยืดอายุได้หน่อยนึง แต่ว่าส่วนใหญ่ก็เก็บเก็บไม่นานมาก เออจริงๆก็ถือว่าซื้อเยอะไปอยู่นะ เพราะเราไม่ค่อยได้ทำกับข้าวเท่าไหร่ อืม แต่ก็ไม่เป็นไรห้าสิบบาทซื้อมาเผื่อได้ตำน้ำพริก เพราะเวลาตำน้ำพริกต้องใส่เยอะหน่อย มันจะอร่อย โอเค อันที่สองที่เราไปซื้อมาคือนี่เลยกระเทียม แต่ว่ากระเทียมที่ซื้อมาวันนี้อ่ะ ไม่ใช่กระเทียมยางชุมที่ขึ้นชื่อเหมือนกันนะ ไม่ใช่กระเทียมยางชุมน้อยนะ เป็นกระเทียมมาจากทางภาคเหนือน่ะ มันก็จะหัวใหญ่ๆกลีบใหญ่ๆ หัวใหญ่ๆกลีบใหญ่ๆ แต่ว่ามันสะดวกไง แกะง่าย เราก็เลยเอาแบบอันนี้ก็ได้ เอามาตำน้ำพริก หัวใหญ่มาก อันนี้เราไปซื้อมาหนึ่งกิโล นี่คือหนึ่งกิโล หนึ่งกิโล เจ็ดสิบบาทนะ กระเทียม เมื่อก่อนนี้ถูกกว่านี่ ตอนนี้ก็ขึ้นราคาไปหมดแล้ว แพง อืม เป็นหัวใหญ่ๆอย่างนี้เลย มีแต่หัวใหญ่ๆ นี่ หัวใหญ่ ก็เลือกมา เวลาเราเลือกกระเทียมมา เราก็จะเลือกแบบแก่จัดๆนี่มันจะมีออกสีม่วงๆแดงๆนี่เปลือกเขานี่ อันนี้แก่จัดแล้วก็จะเก็บได้นานนะ แล้วก็เวลาเลือกก็ดูนี่มีแดงๆม่วงๆอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็บีบๆดู ถ้าแน่นๆก็เอาเลยนะ นี่ แดงๆปีบแดงๆม่วงๆนี่แก่จัด ถ้าขาวๆอ่ะก็บางทีมันมันไม่ค่อยแก่เก็บไม่ได้นาน หรือว่าถ้าสีอย่างนี้แต่ว่าถ้าเกิดบีบแล้วยุบๆหน่อยก็ไม่เอานะ เพราะว่าแสดงว่าเริ่มเริ่มฝ่อละ อันนี้เนื้อแน่นใหม่ๆเนี่ยใหม่ๆ นี่มีแต่หัวใหญ่ๆ แล้วก็นี่ออกแดงๆม่วงๆ ก็เลือกมาแล้วจับจับดูมันแน่นๆ เนื้อแน่นนี่ นี่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นี่ นี่ นี่หัวมีแต่หัวงามๆทั้งนั้นเลย นี่ อันนี้แดงมาก สีออกแดงม่วง แก่จัด อืม อืม อันนี้เราก็แกะไว้รอละ ส่วนหนึ่งนี่ เราเตรียมไว้ละนี่ ส่วนที่จะทำน้ำพริกก็แกะไว้ อืม แกะไว้ นี่ แต่เป็นกลีบไว้ละสองหัว แล้วก็นี่หอมแดง นี่ที่เราจะไปทำน้ำพริกกันนะ เอาละทีนี้ การตำน้ำพริกเราก็ต้องมีพริกใช่ไหม สิ่งสำคัญ เราก็จะไปเก็บพริกของเรา พริกที่เราปลูกไว้ข้างบ้านนี่แหละ เออ มันจะเป็นไปเก็บพริกสดๆมา เราปลูกไว้สอง สองสามต้นน่ะ ก็อันนี้เราไปเก็บพริกใหม่ๆของเราดีกว่า ปลอดสารพิษแน่นอน โอเค ไปเก็บพริกกัน นี่ก่อนที่เราจะไปเก็บพริกกันนะ เราก็จะทำอุปกรณ์ที่จะใส่พริกก่อน แล้วก็มีต้นกล้วยอยู่ข้างบ้าน แล้วก็ฉีกใบกล้วยมา แล้วก็มาทำเป็นกลวยนะ แล้วก็หาไม้เล็กๆมา มาเป็นเข็มกลัด ก็หนีบเข้าไป นี่ไง เราได้ที่ใส่ละ ที่ที่เราจะไปเก็บพริกใส่นี่แหละ โอเคนะ อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่เราทำขึ้นมาเอง เป็นกลวย เอาไว้เก็บพริกใส่นี่ ไปเลย ต้นพริกเราปลูกอยู่หน้าบ้าน มาแล้วเก็บพริก นี่ พริกสดๆ โดนแดดก็จะเหี่ยวนิดนึง นี่เก็บพริกกัน ก็เอาใส่ในกลวยไว้ นี่ ได้หนึ่งเม็ดละ เดี๋ยวหาดู นี่อีก นี่อีกหนึ่งเม็ด ก็เอา พอเริ่มจะแก่ก็เก็บได้เลย พอหรือยังเนี่ย พอหรือยังเนี่ย แต่เราไม่ค่อยชอบกินเผ็ดมากนะ ก็ กินเพราะว่า กินเผ็ดไม่ได้ ปวดท้อง ก็แต่ก็อยากกินน้ำพริกบ้าง อืม ก็เลยต้องทำเองนี่แหละ จะได้ไม่เผ็ดจัด เออ น่าจะพอนะ แต่ว่ามีพริกอีกอยู่ เก็บอีกนิดหนึ่งก็ได้ มันแก่แล้วนี่ เดี๋ยวมันจะ นั่นก่อน นี่ หลบอยู่กิ่งนี้ข้างล่าง ได้เยอะแล้ว ไป พอละ ตอนนี้เราไปเก็บพริกมาแล้ว ได้เยอะอยู่นะ เต็ม เต็มอันนี้เลย เราเก็บไม่ไม่หมดหรอก ยังเหลืออีกเยอะอยู่ แต่ว่ามันยังไม่แก่จัด มันก็กำลังเริ่มเริ่มจัดเหลืองๆแล้วแหละ แต่ว่าก็เอาไว้ให้มันแก่จัดๆ แล้วค่อยไปทยอยเก็บมากินใหม่ๆสดๆเอา ตอนนี้ก็เอาแค่นี้ก่อน นี่ดู ประมาณนี้นะ นี่เดี๋ยวให้ดูก่อน นี่ พริกของเรา ต่อไปเราก็จะไปขุดข่า ขุดข่ามาใส่กับน้ำพริก เพื่อให้มันหอมสักหน่อย ถ้าใส่ข่ามันก็จะหอมสดชื่นนะ นี่เราก็เอาเสียมมาแล้วนี่เสียม เราไปขุดข่ากัน <laughs> ข่าก็ปลูกในนี่แหละ ในสวนข้างบ้านนี่แหละ มีทั้งข่าเล็กข่าใหญ่ พันพันข่าเขามันเป็นพันของมัน ข่าเล็ก แล้วก็ข่าใหญ่ นี่คือข่าเล็กนะ นี่ ต้นเขาก็จะเล็กๆด้วยแหละ นี่กำลังแตกหน่อเยอะเลย ฝนตกมาชื้นๆหน่อยนี่ ก็ปลูกเอาไว้นี่ เขาก็เป็นกอใหญ่เลยแตกออก แต่ก่อนปลูกกอเล็กๆ ก็ไม่ค่อยได้ขุดมากิน มันก็แตกออกแตกออกเป็นกอใหญ่ อันนี้เป็น อุ๊ย มด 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 มดกัด มดกัด โอ้ย มดอันนี้กัด กัดเจ็บมาก นี่ไง มดในนี้อ่ะ โอ้ย นี่ นี่แหละ มันกัดต้นไม้ด้วย อันนี้ นี่ขามันอยู่ใกล้ๆกอข่า เดี๋ยวไปดูข่าใหญ่กัน อ่ะ เดี๋ยวไปดูกอข่าใหญ่กัน โอ้ ต้องหลบมดนะเนี่ย มดเยอะ มด มด มดที่มันเป็นมดกัดเจ็บๆปวดๆเนี่ย มดแบบนี้ แถวบ้านเราเรียกมดแดงไฟ นี่ อันนี้ข่าใหญ่ ช่วงหน้าแล้งมันตายเกือบหมด นี่ฝนตกมากำลังออกหน่อ นี่ไง หน่อ หน่อ กำลังแตก อืม แต่วันนี้เราจะไปเอาข่าเล็กดีกว่า ข่าเล็กมันจะหอมมากกว่า ไปขุดข่าเล็กกัน นี่ ได้มาละ เอาสองแง่งก็น่าจะพออยู่ ใส่มากมันเผ็ด รสมันจะฉุนเกินไป เอาเท่านี้แหละ อันนี้เราก็ล้างจะล้างข่ากันนะ แล้วก็ตัดต้นมันออก เพราะต้นแก่แล้ว เราจะเอาเฉพาะหัวของเขา แล้วก็ขุดมาใหม่ๆ นี่ เอารากมันออกให้หมดก่อน จะได้ทำความสะอาดง่าย เอารากมันออก เอารากออกให้หมด นี่ แล้วก็ตัดต้นทิ้งเลย เหลือเท่านี้แหละ ก็ขูดขูดจากดำๆมันออกก่อน ขูดส่วนดำๆออก ขูดออกเลยนะ ขูดออกเอาแต่ อ่อนๆนะคะอ่อนๆของเรา เอาได้แค่นี้แหละแล้วก็เดี๋ยวล้างน้ำ ให้สะอาด แง่งนึงก็ทำเหมือนกันก็ลากออกไป ที่จริงถ้าเราตำน้ำพริกธรรมดาเราไม่ใส่ข่าก็ได้นะ แต่ก็เราก็อยากได้สมุนไพรไง มันก็ดีอย่างหนึ่งใส่ข่ามันก็จะหอม ผ่อนคลายนะ พูดถึงว่าใส่ข่านี่ก็จะอร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะ ถ้าตำน้ำพริกธรรมดาใครไม่ชอบใส่ข่าก็ได้ แต่ว่าเรานี้เราอยากใส่ข่าเพราะว่าเรามีข่าเยอะข้างบ้านก็กำลังแตกออกโดนฝนนะกำลังแตกหน่อกำลังเป็นข่าอ่อนเยอะเลย อันนี้เราก็ขูดดำๆออกให้เกลี้ยงเลยเพราะว่ากลัวไม่สะอาด ต้องล้างให้สะอาดให้ขาวสะอาดเลย ตรงที่โดนสับมามันติดดินดินแล้วก็หั่นทิ้งให้หมด ขูดออก ให้ขาวสะอาด มีดคมมากเลยนะเนี่ย ต้องระวังนะ จับมีดนี่ต้องระวัง เพราะว่าอันนี้มีดคมมาก ขูดออกขูดขูดให้เกลี้ยงเลยนะขาวละ นี่ นี่ข่าอ่อนที่เราไปขุดมาล้างสะอาดแล้วสองแง่ง ขาวสะอาด เดี๋ยวเราจะไปทำให้สุกกัน อ่ะ ต่อไปนี้ก็ถึงขั้นตอนที่จะทำให้ พวก หอมกระเทียมข่าพริกอะไรของเราให้มันสุกนะ เราปกติเขาก็จะก่อไฟแล้วก็เอาไปย่างใช่ไหม แต่ว่าอันนี้เราก็ ไม่ก่อไฟ <laughs> ดูจะยุ่งยากไปนิดนึง เพราะว่าเราไม่ถนัดในการก่อไฟ เราก็เลยจะใช้ตัวช่วยก็คือเราจะเอาไป ไปย่างในเตาไฟฟ้านะ เราก็เลยจะห่อฟอยล์เอาไว้ เดี๋ยวจะเอาไปย่างในเตาไฟฟ้า เดี๋ยวเราก็จะตัดแผ่นฟอยล์ให้มันเป็นแผ่นๆแบบนี้แหละ จะได้ห่อง่ายๆ ทำเป็นชิ้นๆ เราก็จะห่อหอมเข้าไปก่อนนะ เอาหอม หอมห่อเข้าไปนี่ ห่อหอมเข้าไปสักกี่หัวดี ใส่เยอะๆ หวานดีมันจะอร่อยนะ เดี๋ยวเอาไปอบนี่ ใส่เยอะๆ เอาเยอะเลย หอมใส่เยอะ เพราะว่าเราไม่ชอบกินเผ็ด แล้วก็ตำน้ำพริก เพราะว่าเรากิน ห่อพวกหอมกระเทียมเข้าไป ร้อนเหงื่อออกเต็มเลย ต่อไปก็กระเทียม ก็ห่อกระเทียมที่เราแกะเป็นกลีบเป็นกลีบเอาไว้ จะได้ง่ายนี่กลีบกระเทียม ห่อใส่ไว้ นี่ห่อกระเทียม เราแกะเป็นกลีบเป็นกลีบไปแล้ว นี่สองหัว แล้วก็ห่อกระเทียมไว้ อันนี้เราก็จะห่อพริก พริกที่เราเก็บมาเมื่อกี้เราใส่ไม่หมดนะ เพราะว่าเรากินเผ็ดไม่ได้ เราไม่ชอบเผ็ด เราก็เอาแบ่งใส่ครึ่งหนึ่ง แล้วก็ล้างล้างล้างเสร็จแล้ว แล้วก็เอามาห่อ เอามาห่อ แต่ว่าเป็นพริกอ่อน ก็ ปกติก็ใส่แค่สามสี่เม็ด แต่อันนี้พริกอ่อน พริกสดๆก็ไม่เผ็ดมาก ก็เลยใส่ไปหน่อยหนึ่งนี่ นี่ประมาณนี้นะ ทีนี้ก็ เราก็อยากจะให้ตำน้ำพริกเรามัน หอมๆหน่อย แล้วก็ใส่มะเขือเทศด้วย สักสองสามลูกเล็กๆ แต่ว่า เราต้องเจาะรูก่อน เจาะรูมะเขือเทศนะ ไม่งั้นจะแตก เจาะรู เวลาเขา เวลามันสุกมันก็จะแตกได้ เอาแล้วก็ห่อใส่ด้วยกันกับ พริกก็น่าจะได้อยู่นะ แล้วก็จิ้มจิ้มให้มันเป็นรูก่อน จิ้มจิ้มให้มันเป็นรู หลายๆรูนะโอเค เอาใส่สามลูก อันนี้ลูก ลูกเล็กแถมไปนิดนึง <laughs> แถมลูกเล็กมาอีกลูก โอเค เจาะรูไว้ แล้วก็ห่อ โอ้ ห่อกับพริกไม่น่าจะได้ แล้วห่อต่างหาก แยกแยกห่อ แยกห่อ โอเค นี่ห่อพริกก่อนแล้วกัน คือห่อพริก อันนี้เล็กๆเราจะห่อข่านะ ข่าเราที่ไป ขุดมาเมื่อกี้สองแง่ง ทำให้มันสุกเราก็จะห่อข่าเข้าไปหน่อย จะได้ไปอบๆด้วยกัน จะได้หอมๆ ทำให้มันสุก นี่ค่ะ ห่อแล้ว ทีนี้อันนี้ห่อมะเขือเทศห่อต่างหากแล้วกัน จะได้ไม่เวลาสุกจะได้ไม่เละปนอันอื่นนะ นี่ ก็ห่อเข้าไป เสร็จแล้ว ต่อไปเราก็จะเอา ที่เราห่อเอาไว้เมื่อกี้ เอาไปย่างในเตา เตาอบไฟฟ้าเรานะ เออ อันนี้เป็นห่อกระเทียมห่อที่หนึ่งห่อกระเทียม ห่อที่สองเป็นหอมนะเป็นหัวหอม ห่อที่สามมะเขือเทศ ห่อที่สี่เป็นข่า ห่อที่ห้าเป็นพริก นางเอก ตำแจ่ว เออมันต้องมีนางเอกนะมันถึงจะตำแจ่วได้ถ้าไม่มีพริกนี่ก็จะเป็นตำแจ่วไม่ได้เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นนางเอกหรือพระเอกก็ได้นะ พริก
ทันที
นี่คือเตา
พิเศษสุดเราเปิดรับจำนวนจำกัดหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งร้านค้าเท่านั้น
ไฟฟ้าที่เราจะเอา พริกหอมกระเทียมมาย่างนะ
พร้อมให้คุณได้รับสิทธิประโยชน์อีกมากมาย
อันนี้คือเตาแบบนี้
สนใจร่วมเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจกับเราติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่
แล้วก็ อืม
Clear Consumer Group โทร ศูนย์ เก้า ห้า
นี่ เอาตะแกรงออกมารอง
มิตซูบิชิใกล้ห้างบิ๊กซีขอเสนอโปรสถานเมืองฉลองครบรอบสิบ
เจริญสินซัพพลายลดถูกใจขายถูกจริงเราจำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้าครบวงจร
นี่ เอาใส่ละ
สามารถผ่อนผ่านบัตรประชาชนได้ง่ายๆผ่อนผ่านบัตรเครดิตทุกรายการรองรับดอกเบี้ยพิเศษสุดที่นี่เปิดทุกวันลดทุกวันพบกันที่เจริญสินซัพพลายทั้งสามสาขาสาขาช่องในรถไฟพลาซ่าชั้นโซนเจ็ดสาขานครปฐมโลกตาเนี่ย ครับไปที่เจริญสินซัพพลาย
อ่ะตอนนี้อบเสร็จแล้ว อบเสร็จแล้วเราก็จะไป ตำกันแกะออกมา แล้วก็จะเลาะเอาออกมาแล้วก็ แล้วก็จะเอาไปตำ ตำเป็นน้ำพริกโอ้พริกสุกแล้วนั่นเนี่ย แล้วก็ข่าก็หอมมาก เนี่ยหอมมากเลยอบมา อันนี้อะไร อันนี้กระเทียมสุกนุ่ม นุ่มละ อันนี้อะไรมะเขือเทศ อันนี้มะเขือเทศก็สุกนุ่ม สุกแล้วเขาก็นุ่มพวกนี้มันจะไม่มีสีดำมันไม่ไหม้เพราะเราห่อฟอยล์ไว้ นี่ทุกอย่างสุกหมดแล้ว นี่หอม หอมนี่มะเขือเทศนี่หอม นี่พริก นี่กระเทียม ข่านะโอเคเดี๋ยวเราไปตำทุกอย่าง รวมกันดูว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปตำทุกอย่าง อ่ะตำข่าก่อนแล้วกัน เพราะว่ามันแข็งสุด หั่นนิดนึงก่อนแล้วค่อยตำแล้วกัน ตำเลยมัน มันค่อยแตกๆ หั่นก่อนนะ นี่แกะกระเทียมเสร็จแล้ว กระเทียมที่เราไปเผามามันแกะเปลือกแข็งออก แกะง่ายมากเลย แกะเสร็จแล้วนะ ต่อไปเราแกะหอม แกะหอมแล้วก็เราก็จะตำรวมกัน แล้วก็เอาพริกลง แล้วก็เอามะเขือเทศลง แล้วก็ปรุงรสนิดหน่อย ก็จะเป็นน้ำพริกที่อร่อย เดี๋ยวเรารอดูกัน นี่ น้ำพริกเรา เราเริ่มตำเข้ากันดีละ แต่ว่าเราไม่ต้องการให้ละเอียดมาก เพราะว่าจะได้กินเป็นเนื้อเนื้อสมุนไพรทั้งหลายนะ พวกหอมกระเทียมมะเขือเทศอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นเนื้อเนื้ออยู่นะ ทีนี้เราก็จะปรุงรสด้วยน้ำตาลแล้วก็น้ำปลา เราก็ใช้น้ำปลาอย่างดีนะเนี่ย นี่ใช้น้ำปลานี้เลย แล้วก็ใส่น้ำตาลนิดหน่อย โอเค เดี๋ยวดูกัน นี่ตำแจ่วสมุนไพร เสร็จแล้ว อร่อยมาก ก็จะเป็นตำแจ่วที่เราสามารถทำกินเองได้ เพราะว่าถ้าเราไปซื้อเขา เขาก็จะใส่พริกเผ็ดมาก ซึ่งเรากินไม่ได้ แล้วก็เขาก็จะใส่ผงชูรส เราก็ไม่ชอบ น้ำปลาร้า เราก็ไม่อยากให้ใส่ เราก็ไม่ถูกใจ เราก็เลยต้องทำกินเอง เป็นตำแจ่วสมุนไพร สูตรของเราเองนะ ปรุงรสแค่น้ำปลาแล้วก็ใส่น้ำตาลนิดหน่อย เพราะว่าเขามีความอร่อยจากหอมกระเทียมที่เราเอาไปเผา เอ่อ ไปทำให้มันสุกนะมันจะหอมหวานนะ แล้วก็มีรสกลมกล่อมจากมะเขือเทศด้วย แล้วก็มีความหอมอ่อนๆจากข่าอ่อนที่เราเอาไปย่างไฟแล้วก็เอามาตำใส่ด้วยกัน นี้ก็จะเป็นสูตรตำแจ่วสูตรสมุนไพรนะ นี่